Wendigo กวางซอมบี้ ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมปี 2018 เทเวอร์ เฮนเดอร์สัน ได้นำภาพสองภาพที่เขาอ้างว่าได้มาจากกล้องวงจรปิดที่ตั้งไว้เพื่อดักจับภาพสัตว์ป่า ในบริเวณป่าอัลกอนควิน โพวินเชียนพาร์ค ในรัฐออนแทรีโอ ประเทศแคนาดา ภาพแรกถูกตัดมาจากวิดีโอเทปเมื่อเวลา 4:38 นาทีของวันที่ 2 เดือนตุลาคมปี 2005 พร้อมกับรายงานว่าก่อนหน้านี้มีกวางฝูงใหญ่วิ่งผ่านกล้องไปด้วยอาการตกใจกลัว จนกระทั่งพบว่ามันถูกสัตว์ตัวหนึ่งไล่ล่า ซึ่งตัวมันเองก็มีลักษณะคล้ายกวาง แต่เป็นกวางที่มีลักษณะประหลาด โดยเฉพาะบริเวณส่วนหัว ซึ่งมีความพิกลพิการแบบที่ไม่เคยเห็นกวางสายพันธุ์ใดในโลกเป็นแบบนี้มาก่อน เขาของมันแตกแขนง แผ่กิ่งก้าน ออกไปมากถึง 5-6 เขา ส่วนหัวและใบหน้าของมันบิดเบี้ยว ไม่สามารถระบุรายละเอียดได้ชัดเจนมากนัก เนื่องจากมีการสั่นไหวทำให้ภาพเบลอ ดวงตาที่สะท้อนแสงไฟนั้น แวววาวส่องประกายออกมานั้นดูเหมือนจะมีหลายคู่ ก่อนที่มันจะปรากฏตัว สภาพบรรยากาศจากเครื่องวัดอุณหภูมิที่อยู่ติดในกล้อง สามารถวัดค่าได้ 18 องศาเซลเซียส แต่ในจังหวะที่มันเดินออกมาผ่านกล้องนั้นมีรายงานว่า อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วถึง 8 องศา ทำให้วัดค่าได้ที่ 10 องศาเซลเซียส และเมื่อมันเดินผ่านจุดตั้งกล้องไป สภาพอากาศที่เย็นเยือกนั้นก็กลับเป็นปกติเหมือนเดิม หลังจากนั้นประมาณ 10 กว่าวัน หลังจากพบภาพแรกวันที่ 14 ตุลาคมปี 2005 กล้องอีกจุดหนึ่งได้บันทึกภาพสิ่งมีชีวิตประหลาดที่คาดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันได้อีกครั้งหนึ่ง ในคราวนี้มันยิ่งเผยให้เห็นความลับของกวางประหลาดตัวนั้นมากยิ่งขึ้น มันยืนสองขาและเดินได้เหมือนกับมนุษย์ มันโผล่เข้ามาในกล้องในช่วงเวลา 5:01 น.ส่วนหัวของมันยังคงมีเขาแผ่ขยายอยู่เหมือนกวาง แต่ส่วนใบหน้าของมันยุบกลวงเข้าไปและมีดวงตาสะท้อนแสงออกมาหนึ่งดวง ลำตัวของมันยังคงเป็นกวางที่ขาทั้งสี่เรียวเล็กและมีหางกุดสั้น แต่ลักษณะท่าทางใกล้เคียงกับรูปร่างของมนุษย์ ซึ่งสันนิษฐานได้ว่ามันอาจมีความสามารถในการพรางร่างจากกวางเป็นมนุษย์สลับไปสลับมาได้ และที่เห็นในภาพนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่มันกำลังอยู่ในระหว่างกลายร่างนั่นเอง มีผู้ตั้งสมมติฐานว่าเจ้ากวางตัวนี้มันไม่ได้เป็นสัตว์กินพืชเหมือนกวางทั่วๆไป แต่มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่กินเนื้อเป็นอาหาร และพยายามออกล่าเหยื่อโดยวิธีการปลอมเป็นกวาง เพื่อเข้าใกล้ฝูงกวางธรรมดาเหล่านั้นให้มากที่สุด และจับกินเป็นอาหารตามที่คำบรรยายได้บอกไว้ในภาพแรกว่า ฝูงกวางหลายตัวต่างตื่นตระหนกและถูกมันไล่ล่า ซึ่งดูจากพฤติกรรมของมันแล้ว น่าจะเป็นไปได้อย่างมากว่า ไม่เพียงแค่กวางหรือสัตว์ป่าเท่านั้นที่เป็นเหยื่อของมัน หากมันมีโอกาสได้พบกับมนุษย์ ก็เชื่อได้ว่ามนุษย์เองก็คงเป็นเหยื่ออันแสนวิเศษของมันเหมือนกัน กวางสยองขวัญตัวนี้ทำให้นึกถึงเรื่องราวตำนานเก่าแก่ของชนเผ่าอินเดียแดงในประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดา ซึ่งสอดคล้องกับหลักฐานภาพถ่ายของเทเวอร์เฮนเดอร์สันที่บันทึกได้ทั้งสองภาพ ก็พบเจอตัวมันที่ป่าในประเทศแคนาดาเช่นกัน คนพื้นเมืองแถบนั้นเรียกกวางปีศาจตัวนี้ว่า Wendigo Wendigo มีลักษณะคล้ายกับซอมบี้ มันมีรูปร่างครึ่งคนครึ่งสัตว์ป่า รูปร่างผอมบางจนเห็นแต่กระดูก ผิวหนังซีดเซียวเหมือนซากศพ ดวงตาลึกโบ และริมฝีปากและร่างกายมีเลือดไหลนองอยู่ตลอดเวลา มันกินเลือดเนื้อสัตว์เป็นอาหาร จนร่างกายของมันส่งกลิ่นสาบสาง อย่างกับซากศพเน่าเปื่อย มันจะสะสมความแข็งแกร่งและเติบโตขึ้นทุกครั้งที่มันได้กินเนื้อมนุษย์ ตามความเชื่อดั้งเดิมนั้น เชื่อกันว่า Wendigo เป็นวิญญาณที่อยู่ท่ามกลางป่าอันหนาวเย็นและเงียบสงัด มันรอคอยที่จะเข้าสิงมนุษย์ผู้โชคร้าย และครอบงำจิตใจในส่วนที่ดำมืด และดึงจิตใต้สำนึกด้านลบออกมา ทำให้มนุษย์คนนั้นแสดงสันดานดิบเถื่อน เยี่ยงสัตว์เดรัจฉานที่ไม่รู้สึกถึงความผิดชอบชั่วดี และกลายเป็นซอมบี้ที่หิวกระหายกัดกินทุกอย่างไม่เว้นแม้แต่มนุษย์ด้วยกันเอง Wendigo กลายเป็นที่หวาดกลัวของผู้คน และมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายที่เล่าปากต่อปากว่าเป็นฝีมือของมัน ป่าในแถบที่มันอาศัยอยู่นั้นก็พบว่ามีมนุษย์หลงหายตัวเข้าไป และประสบอุบัติเหตุแปลกๆในป่าเสมอ เรื่องราวของ Wendigo ที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ เกิดขึ้นเมื่อคริสต์ศักราช 1879 ที่รัฐแอลเบอร์ตาในแคนาดา นายพรานที่ชื่อสวิตแลนเนอร์ได้พาครอบครัวและลูกๆ6คน เข้าไปตั้งแคมป์ในป่าเพื่อล่าสัตว์และหาของป่ามาขาย แต่ปรากฏว่ามีเพียงเขาเท่านั้นที่กลับออกมาจากป่า และจากการสอบสวนก็พบว่าเขาเป็นคนลงมือฆ่าคนในครอบครัวตัวเอง และกินเนื้อคนเหล่านั้นเป็นอาหารจนหมดสิ้นทุกคน สวิตรันเนอร์ยอมรับว่าเขาเป็นคนลงมือทำจริง แต่เหตุการณ์ที่เขาทำลงไปนั้นเป็นเพราะถูกปีศาจ Wendigo เข้าสิง แต่สุดท้ายตำรวจและศาลไม่เชื่อในคำอ้างของเขา เขาถูกวินิจฉัยว่ามีอาการหลงผิดและประสาทหลอนไปเอง จึงถูกตัดสินให้รับโทษด้วยการประหารชีวิต ในวันที่ 20 ธันวาคม ค.ศ. 1879 ส่วนทางด้านขององค์กร SCP นั้น ก็ได้มีการบันทึกเรื่องราวของ Wendigo เอาไว้เช่นเดียวกัน มันถูกกำหนดรหัสให้เป็น SCP-323 และจัดให้อยู่ในระดับยูคลิด SCP-323 มีลักษณะเป็นหัวกะโหลกของกวางไม่ทราบสายพันธุ์ ขนาดส่วนที่เป็นหัวกะโหลกยาว 55 เซนติเมตร กว้าง 27 เซนติเมตร และสูง 31 เซนติเมตร ส่วนที่เป็นเขาของมันวัดได้สูง 35 เซนติเมตร ลักษณะผิวของหัวกะโหลก มีส่วนที่ผุ กร่อน บ่งบอกได้ว่าเป็นของเก่าโบราณ และมีช่องโพรงด้านหลัง ขนาดพอที่จะสวมหัวคนเข้าไปได้ SCP-323 จะมีปฏิกิริยาขยับสั่นไหวเล็กน้อย เมื่อมีมนุษย์เข้ามาใกล้ในระยะ 50 เมตร และจะตอบสนองอย่างรุนแรงเมื่อมีมนุษย์เข้ามาอยู่ใกล้มันในระยะ 15 เมตร มันจะเข้าควบคุมจิตใจมนุษย์ที่อยู่ใกล้มัน ให้มีอาการคลุ้มคลั่ง และมีความอยากที่จะกินเนื้อมนุษย์อย่างรุนแรง หลังจากนั้นก็จะพยายามเอาหัวกะโหลกของ SCP-323 มาสวมใส่หัวของตัวเอง หากไม่พอดีก็จะพยายามยัดเข้าให้ได้ ถึงขนาดเอาหัวโขกกับพื้นหรือผนัง เพื่อจะยัดหัวให้เข้าไป จนบางรายก็ถึงขนาดหมดสติหรือเสียชีวิตได้ หากคนใดที่สามารถสวมใส่หัวกะโหลกนั้นได้ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายภายใน 10 นาที โดยร่างกายจะซูบผอมลง และมีผิวคล้ำอย่างเห็นได้ชัดเจน เล็บมือและฟันงอกยาวผิดปกติ และจะรู้สึกหิวโหยตลอดเวลา ไม่ว่ากินอะไรเข้าไปก็ไม่อิ่ม ร่างกายของ SCP-323-1 แม้ว่าจะบาดเจ็บได้ปกติเหมือนคนทั่วไป แต่มันมีความแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ปกติ และมันไม่มีความรู้สึกเจ็บปวด จากบาดแผลที่มันได้รับ มันไม่สนใจว่าร่างกายของมันจะเสียหาย หรือบุบสลายเพียงใด มันมีความปรารถนาเพียงอย่างเดียวคือการกินเนื้อมนุษย์ พูดอย่างง่ายๆก็คือ หัวกะโหลกของ SCP-323-1 จะเปลี่ยนคนให้กลายเป็นซอมบี้นั่นเอง ในประเทศไอร์แลนด์มีตำนานดั้งเดิมกล่าวถึงแบนชี ซึ่งเป็นผีที่คอยติดตามตระกูลเศรษฐีหรือตระกูลเก่าแก่ของชาวไอริช บางก็ว่าเธอเป็นนางฟ้าประจำตระกูล หรือบรรพบุรุษที่เคยล่วงลับไปแล้ว บางก็ว่าเธอเป็นปีศาจยมทูต หรือเทพีแห่งความตาย รูปลักษณะภายนอกนั้นเล่ากันว่าบางครั้งก็มาในรูปแบบหญิงงาม ผมยาวสลวยเหมือนนางฟ้า บางครั้งก็มาในรูปแบบหญิงชราผมดำยุ่งเหยิงน่ากลัว ขึ้นอยู่กับว่าผีแบนชีตนนั้นจะเป็นวิญญาณที่มีความรู้สึกอย่างไร ต่อคนในตระกูลนั้นๆ หากเป็นบรรพบุรุษที่ตายไปแล้ว แต่มีความผูกพันอันดีกับลูกหลาน ก็จะมาปรากฏตัวเป็นนางฟ้า แต่หากเป็นบรรพบุรุษที่ตายไปแล้ว ด้วยความแค้นต่อคนในตระกูล ก็จะมาปรากฏตัวในร่างปีศาจ แต่โดยรวมๆแล้ว แบนชีจะมีลักษณะคือเป็นผีผู้หญิงผมยาว สวมชุดคลุมยาว ดวงตาสีแดงเพราะร้องไห้ตลอดเวลา เธอจะปรากฏตัวในยามค่ำคืน พร้อมกับเสียงร้องไห้คร่ำครวญโหยหวน เหมือนกับคนที่ปวดร้าว และโศกเศร้าเสียใจอย่างสุดชีวิต เสียงกรีดร้องของเธอล่ำลือกันว่า น่ากลัวและวังเวงอย่างมาก มันเหมือนเสียงผสมระหว่าง เสียงนกฮูก เสียงหมาหอน เสียงห่านป่า ผสมกับเสียงเด็กร้องไห้ และเสียงผู้หญิงร้องด้วยความเจ็บปวดตอนคลอดลูก ตามตำนานเล่าว่า เมื่อใดก็ตามที่ผีแบนชีออกมาร้องไห้คร่ำครวญ ถือเป็นลางบอกเหตุว่าจะมีบุคคลในบ้าน หรือคนในตระกูลนั้นเสียชีวิต และหากมีผีแบนชีออกมากรีดร้องพร้อมกันจำนวนมาก นั่นแสดงว่าจะมีเหตุการณ์หายนะภัยพิบัติ หรือภัยธรรมชาติขนาดใหญ่เกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้ ในปี 2017 องค์กร SCP ได้รับแจ้งจากประชาชนชาวไอร์แลนด์ว่า มีผู้พบเห็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่มีลักษณะหัวโล้น และมีเสียงร้องไห้เหมือนแบนชี ในป่าแห่งหนึ่งของประเทศไอร์แลนด์ ทางสถาบัน SCP จึงส่งทีมเคลื่อนที่โอเมก้า 19 ไปยังสถานที่เกิดเหตุ โดยมีเจ้าหน้าที่พร้อมอาวุธทั้งหมด 12 คน เข้าร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ ภายหลังจบภารกิจมีรายงานว่า บุคลากรของศูนย์ SCP 2 คนเสียชีวิตในสถานที่เกิดเหตุ โดยสภาพร่างกาย อวัยวะภายในและขากรรไกรของพวกเขาถูกละลายเกือบทั้งหมด จากนั้นในระหว่างขนส่งสัตว์ประหลาดตัวนั้นกลับมายังศูนย์ สัตว์ประหลาดตัวนั้นได้สร้างลูกออกมาอีก2ตัว และมีเหตุแจ้งว่าเจ้าหน้าที่ของศูนย์เสียชีวิตระหว่างนั้นอีก6คน หลังจากนั้นได้มีการเก็บกู้และสืบค้นสถานที่เกิดเหตุพบว่ามีวัตถุที่น่าสนใจหลายรายการได้แก่ด้ายและเข็มหลายแบบหลายสีหลายขนาดซากไก่ประมาณ 13 ตัว โดยแต่ละตัวจะมีรอยบากอยู่ใต้ท้องคอและต้นขา มีอีก 6 ตัวถูกถอนขนออกและมีรอยฟันของมนุษย์เป็นช่วงๆนอกจากนั้นก็พบภาชนะหลายอย่างรวมถึงขวดน้ำและกล่องที่ใส่ของเหลวบางอย่างสีน้ำตาลเข้ม และเมื่อของเหลวนั้นสัมผัสกับออกซิเจน จะทำให้หนืดและแข็ง มีการค้นพบสมุดบันทึกเล่มหนึ่งมีรอยฉีกขาดและขีดข่วนด้วยเล็บมือของมนุษย์ และหน้าปกเขียนว่า New Breed Manifesto ซึ่งหมายถึงการประกาศสายพันธุ์ใหม่ สมุดเล่มนี้ประกอบด้วยหน้ากระดาษ 24 หน้า มีหน้าที่เขียนบันทึกอักษรและภาพด้วยหมึกสีดำ ซึ่งส่วนใหญ่ไม่สามารถอ่านออกได้เพราะฉีกขาด มีอยู่หน้าหนึ่งที่พอจะจับใจความได้ว่าเป็นบันทึกที่เขียนไว้เมื่อเดือนมิถุนายนปี 1973 กล่าวถึงสารสกัดชนิดหนึ่งและระบุผลของการทดลองกับสิ่งมีชีวิตเอาไว้ ซึ่งเราก็พอจะสรุปได้ว่าสิ่งมีชีวิตที่ได้รับการค้นพบครั้งนี้น่าจะเป็นสัตว์ประหลาดที่เกิดขึ้นจากการทดลองของมนุษย์นั่นเอง องค์กร SCP ได้กักกันสัตว์ประหลาดตัวนี้เอาไว้ที่ศูนย์โดยกำหนดรหัสเป็น SCP-3199 SCP-3199 เป็นสัตว์ประหลาดรูปร่างเหมือนมนุษย์ผสมไก่ ร่างกายของมันไม่มีขน ผิวของมันเปื้อนไปด้วยชั้นบางๆของเมือกคล้ายไข่ขาว ความสูงโดยเฉลี่ย 2.9 เมตร น้ำหนักตัวโตเต็มวัยเฉลี่ย 780 กิโลกรัม สำหรับน้ำหนักที่เพิ่งออกจากไข่หนักเฉลี่ย 360 กิโลกรัม SCP-3199 ได้รับการจัดประเภทให้อยู่ในระดับคีเทอร์ ภายในห้องกักกันเหล็กที่มีความหนาประมาณ 2 เซนติเมตร มีการติดตั้งอุปกรณ์กล้องวงจรปิด ในมุมทิศตะวันออกเฉียงเหนือและทิศตะวันตกเฉียงใต้ พื้นที่กักกันจะถูกแบ่งเป็นบล็อกความกว้าง 2 เมตร สูงอย่างน้อย 3 เมตร และมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยติดอาวุธ 1 คน ประจำการตลอดเวลา ผลการวิเคราะห์ SCP-3199 พบว่าร่างกายของมันมีส่วนผสมของเนื้อเยื่อสิ่งมีชีวิตหลายอย่าง ได้แก่ไก่ซิลกี้ ซึ่งเป็นไก่ขนฟูที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีน ลิงชิมแปนซี ตัวสโต๊ดหรือตัวพิงพรหางสั้น หอยแมลงภู่ งูพิษแอดเดอร์ และมีส่วนผสมของ DNA ของมนุษย์ กระดูกคอของ SCP-3199 ส่วนใหญ่เป็นกระดูกอ่อน ทำให้ลำคอของมันสามารถบิดได้เกือบรอบทิศ ถึงประมาณ 340 องศา SCP-3199 เป็นนักล่าที่มักฉวยโอกาสลงมือตอนที่เหยื่อเผลอ มันจะออกล่าเหยื่อเฉพาะบริเวณรอบๆไข่ของมัน รัศมีประมาณ 600 เมตร ความเร็วเฉลี่ยของมันที่บันทึกไว้อยู่ที่ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิธีการที่ใช้ในการสังหารเหยื่อของมัน องค์กร SCP ปิดเป็นความลับ แต่จากสภาพศพของเหยื่อพบว่า อวัยวะภายในและโครงสร้างของกระดูกจะกลายเป็นของเหลว จากนั้นชิ้นส่วนศพที่เหลือจะถูกนำไปวางไว้ในจุดที่มันฟักไข่ เพื่อเป็นอาหารให้แก่ลูกน้อยของมัน SCP-3199 สามารถสร้างไข่ได้อย่างไม่มีจำกัด และมันจะผลิตไข่สำรองไว้ในท้องอีกหนึ่งใบเสมอ ซึ่งเป็นนกลไกทางธรรมชาติเพื่อให้มั่นใจว่าเผ่าพันธุ์ของมันจะไม่สูญพันธุ์ไปจากโลก ไข่ของ SCP-3199 มีเปลือกที่มีความยืดหยุ่นได้อย่างมหาศาล สามารถทนแรงดันได้เกิน 180,000 psi โดยที่เปลือกไข่ไม่แตก และไข่สามารถทนต่อสารกัดกร่อน อย่างเช่นกรดได้ดีอีกด้วย ในตอนแรกมีการพิจารณาว่าจะใช้ระเบิดในการทำลายไข่ของ SCP-3199 แต่ถูกปฏิเสธเนื่องจากตรวจพบว่าความร้อนของระเบิดจะยิ่งไปเร่งปฏิกิริยาให้ไข่ของมันเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น วิธีการที่จะกำจัดไข่ของมันอย่างได้ผลก็คือ ต้องนำไข่ไปแช่ไว้ในน้ำไนโตรเจนเหลว 2 ชั่วโมง แล้วนำมาเข้าเครื่องอัดแรงดันไฮดรอลิกที่มีความแรง 9,000 psi เปลือกไข่จึงจะแตกและถูกบดจนละเอียด จากนั้นก็จะนำเศษซากทั้งหมดไปเผา จึงจะทำให้สามารถทำลายกระบวนการสืบพันธุ์ด้วยไข่ของมันลงได้ SCP-3199 จะผลิตไข่ขนาดใหญ่ที่มีสีขาวออกมาทางปาก พร้อมกับสารสีแดงข้นหนืดไหลออกมา สารสีแดงนั้นมีฤทธิ์ในการกัดกร่อนวัตถุสูงมาก ในกระบวนการให้กำเนิดไข่ของมันนั้น SCP-3199 จะมีความทุกข์ทรมานและเจ็บปวดอย่างมาก และมันจะส่งเสียงกรีดร้องเหมือนคนร้องไห้ ซึ่งเป็นที่มาที่ทำให้คนไอร์แลนด์แจ้งองค์กร SCP ว่าได้ยินเสียงเหมือนกับผีแบนชีนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของ SCP-3199 เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพแฟนอาร์ตที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะ สวยมากๆเลย เท่มากๆด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย